กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้พี่นุจะมาสุ่มชุดแสงเหนือที่เพิ่งเข้านะครับ ก็หลังจากที่เขาประมูลไป หนึ่งร้อย คนแรกนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้เอามาขายให้คนดูแล้วนะครับ ทุกคน พี่นุก็ได้หมายเลข number ที่ ห้าร้อย กว่านะครับ ก็ในการเล่นก็ใช้ประมาณ ห้า โทเค็นในการได้รับของนะครับ อันแรกเราก็จะได้เป็นหมาป่าหรือ skin หมาป่าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอันที่สองก็จะได้เป็นกระเป๋าแบบนี้นะทุกคน เออ เสร็จแล้วก็จะเป็นทางด้านของ ice wall สีฟ้าแบบนี้ครับ หรือ ice wall แสงเหนือนั่นเอง แล้วก็จะเป็นคาตานะแสงเหนือครับ โคตรเท่ อันสุดท้ายเราก็จะได้เป็นชุดนะครับ แบบนี้เลย แถมถ้าแปลงร่างแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆเขาเยอะมากเลยนะทุกคน ก็สีเขาก็จะมีให้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ สีมันจะมีทั้งหมดสองสีนะทุกคน มีสีน้ำเงินกับสีขาวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่นุจะลองไปสุ่มดูนะครับ ว่าจะหมดกี่เพชรทุกคน เดี๋ยวทุกคนลองสุ่มตามพี่นุกันได้นะครับ ไปเป็นไงล่ะครับ อันแรกพี่นุก็มาเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เรายังเหลืออีกภารกิจอีกสี่อันนะครับทุกคน มาลองดูกันว่าจะได้หรือเปล่า หรือว่าจะหมดกี่เพชร ปะ โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห ไฟน่าจะหมดเยอะแล้วมั้งนี่ หรือว่าหมดไม่เยอะ เพราะมันมีบัตรอันนี้ได้ไงทุกคน เอ้ย อันที่สองมาแล้ว เป็นไง โอ้โห โคตรเท่ มาแล้วครับ อันที่สอง มาทุกคนยังเหลืออีกสามอัน ไปกันต่อครับ กดยาวๆ ไม่รอรีนะครับ ขออนุญาตกดยาวๆเลยนะครับ ไปครับ โทเค็นที่สาม จะออกง่ายหรือเปล่าเนี่ย น่าจะออกง่ายแหละทุกคน ดูจากอันนี้นะที่เขามีแบบตัวลดอะไรนะ เปอร์เซ็นต์การใช้เพชรด้วยเหรอ ใช่ไหม เออ มันก็เลยแบบการสุ่มมันก็เลยแบบดูแบบไม่ค่อยแพงมากนะครับ ไปครับต่อครับโอ้โห ไม่มาว่ะ ดูดิ มาหรือเปล่ารอบนี้ เออ นี่แหละ มาอีกอัน อันที่สามเรา เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราขาดโทเค็นอีกแค่สองอันนะทุกคน อันนี้เพิ่งใช้เพชรไปแค่ถึงพันหรือเปล่า ไปครับ อืม ไปกันต่อครับ ไม่มาทุกคนดูดิ เออ ไม่มาวะ เออ มาหน่อย อันเดียวเองอีกอัน ขออีกอันจะได้อันที่สี่แล้ว ด่วน มาเถอะ ทำไมไม่มา มาหน่อย มาหน่อย หน่อยนึง เออ นี่ไงทุกคน อันที่สี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ในที่สุดมันก็มา เหลืออันสุดท้ายแล้วทุกคน ลุย ลุยกันต่อ มาไหม ไม่มาอีกแล้วนะทุกคน มาไหม เอ้ย ไม่มา ยังไม่มา กดรัวครับ ขออนุญาตกดรัวๆทุกคน เออ มา ไม่มาวะ จะมาหรือเปล่า ไม่มา ได้ตัวรถเพชรก็ยังดีอะทุกคนดู เออ เฮ้ย อะไร มาเปล่า มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันที่ห้าของเรานะทุกคนดู หืม ในที่สุดเราก็ได้ครบครับ ไป แลกกันเลยทุกคน อันแรกครับ เริ่มที่สกินจิ้งจอกสีฟ้าครับ ต่อไปครับ อันที่สอง เป็นทางด้านของกระเป๋าครับ ไป อันที่สามต่อเลย เป็นไอวอลแสงเหนือแบบนี้นะครับ เท่ๆกดใส่เลยครับ ส่วนต่อไปก็เป็นคาตานะครับ เป็นงานรับเป็นที่เรียบร้อย อันสุดท้ายทุกคน ชุดแสงเหนือแบบเอ้ย นี่ไงระดับภูมิภาคขึ้นแล้วที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ นี่เราก็จะได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ก็กดใส่ไปเลยนะครับทุกคน นี่เป็นไง เออ โคตรเท่อะ เป็นไงล่ะ เออ ขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ๋อ นี่ไงทุกคนเราก็ได้มาแล้ว สีก็จะมีอยู่ประมาณสองสีครับ สีฟ้ากับสีขาวนะทุกคน ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนนี่ ชุดก็จะมีท่าแปลงร่างโปรไฟล์ เออ เดี๋ยวดูไปใส่แบบนี้ก่อนโปรไฟล์ นี่ไง มีโปรไฟล์มาให้แล้ว โปรไฟล์โคตรเท่ครับ บอกเลย ใครๆก็อยากได้โปรไฟล์แบบเท่ๆเนี่ย แถมแบบภาพแบบเคลื่อนไหวนะทุกคนแบบเท่จัดอะ เออ นี่เลย เดี๋ยวไปดูท่าดิ ขอดูท่าหน่อยครับ ท่าอยู่ไหน นี่ท่าเราจะใส่ไว้ก่อนนะทุกคน ต่อไปก็ท่าเปิดตัวครับ แบบนี้ครับ กิ้งหิมะนี้แล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับ โอ้โห โคตรสุดอะ เออ นี่ก็จะเป็นท่าแปลงร่างเราไว้อันแรกเลย เรียบร้อย จบ ขออนุญาตกดท่าดูหน่อย นี่ครับทุกคนเอาไปเต้นกับเพื่อนนะ พี่นุบอกเลยโคตรเท่อะทุกคน เฮ้ย แล้วประเด็นคือเพชรพี่นุหมดไม่เยอะเลยทุกคน ประมาณ สองพัน สามพัน เพชรเองนะทุกคน ใครอยากสุ่มก็ไปสุ่มกันตามได้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่อยากสุ่มก็สามารถสุ่มตามพี่นุได้เลยนะครับ